วัดห้วยมงคลสรงน้ำทำความสะอาดหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ค่ะ วันที่ 10 มีนาคม 2565 พระพิสารสิทธิคุณ หรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโรเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า หลังจากวัดห้วยมงคลได้รับพระราชทานพระราชานุญาต ให้คณะกรรมการจัดสร้างอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อสกขึ้นประดิษฐานที่หน้าองค์รูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2547 เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ล่าสุดบริษัทบ้านลิกจำกัด บริษัทเนรมิตหนังฟิล์มจำกัด และบริษัทเอาออโดโซลูชั่นจำกัด ใช้งบประมาณกว่า 200,000 บาท นำรถเครนพร้อมพนักงานประมาณ 50 คน ร่วมกันสรงน้ำทำความสะอาดโรมดำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หลังจากทุกปีที่ผ่านมากรรมการบริษัท ได้มากราบสักการะขอพรหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ให้ธุรกิจประสบความสำเร็จและสมหวังทุกครั้ง โดยได้ดำเนินการสรงน้ำทำความสะอาดองค์พระมาแล้ว 4 ครั้งในระยะเวลา 10 ปี เพื่อให้องค์พระดูสวยงาม มีสภาพสมบูรณ์อยู่เคียงข้างพระพุทธศาสนาสืบไป พร้อมกันนี้เทศบาลเมืองหัวหิน เทศบาลตำบลหนองพลับ องค์การบริหารส่วนตำบลทับใต้องค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ ได้สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมทำความสะอาดบริเวณฐานโดยรอบองค์พระ และลานหน้าหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ให้สะอาดสวยงามด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมมาโดยตลอด วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ